เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันใน LINEเกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะผมก็วันนี้นะครับไม่ได้มาทำอะไรนะครับ ไม่ได้มาแนะนำจี้การ์ดหรือว่าไม่ได้มาลงเหลให้ดูนะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาสุ่มหาจี้ข้างล่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสุ่มหาเป็นเขาเรียกว่าตาบาปในช่องไว้แล้วกันนะครับ <laughs> ว่าจะปิดจี้ผีเสื้อชิ้นนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าต้องใช้วัตถุดิบถึงเก้าชิ้นเลยนะครับอ่ะก็โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลานะ หลายคนนะครับที่โดนไปเนี่ย ผมก็เห็นส่วนมากไม่ต่ำกว่า สองหมื่น นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูบ้างว่า ผมจะปิดที่เท่าไหร่นะ ก็จะไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาจนเกินไปนะ ผมที่กล่องละร้อยเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมมันจะไปล็อกตัวไหนนะ แต่ว่าก็จะพยายามรีบเปิดแล้วกัน เพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะ ผมเวลาเปิดอะไรมันจะนานตลอด เพราะว่าผมปิดช้าไง <laughs> นะครับ สีขาวรู้สึกจะมา มาอยู่นะของผม ผมขายของก่อน เอาเป็น เอ้า ขออภัยนะทุกคน อาจจะแบบว่าเงียบๆนิดหนึ่งนะ เพราะผมก็เพิ่งซื้อ เพิ่งจะตื่นนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะสุ่มให้มันได้อรรถรสแค่ไหนนะ เพราะว่าอาจจะแบบพากย์ได้ไม่ค่อยตื่นเต้น ขายเอฟไปด้วยแล้วกันนะ สองชุดไป ผมไปขายไปดูอะไรที่มันแพงๆแล้วมั้ง จัดมาฮะ ตรงนี้ ขายสามชุดนะครับ ไปเราไปสุ่มกันต่อ อืม มาครับ ผมจะเอาที่แพ็คละร้อยเลย เพราะผมก็ไม่ได้มีความเชื่ออะไรแปลกๆนะครับ อืม ผมคิดว่ายิ่งเปิดอันที่แพงมันยิ่ง มันยิ่งจบเร็วนะ <laughs> โอเคครับ อันนี้คือเราโดนไปแล้วประมาณพันเพชรนะครับ ก็ได้วัตถุดิบอยู่บ้างนะ แต่รู้สึกของผมสีทองจะออกยากหรือเปล่า น่าจะนะครับ ตอนนี้คือสีฟ้าเห็นอยู่สองสามอันแล้ว เอ้ยสีขาวนะครับ สีทองยังไม่มานะ ตอนนี้เนี่ย ยังไงครับ อืม ยังเงียบอยู่นะ โอเค สีทองมาสองนี้ถือว่าสวยฮะ ยังไงจังหวะนี้ จะทองแค่ไหนนะ ทองอลามแค่ไหน ไม่มานะ ทองและแสงนะผม อย่างนี้ไม่เสถียรเลยนะ จัดไปนะ เราโดนไปสองพันแล้วนะ แต่ผมถ้าเกิดว่าผมสุ่มจนครบห้าพันแล้วนะ ผมจะออกไปดูนะว่า ผมได้อะไรมาบ้าง ได้ไปกี่ชิ้นแล้วนะครับ อืม โอเคมาอยู่วัตถุดิบ แต่มันต้อง balance กันนะ ชิ้นไหนจะมากกว่ากันไม่ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เปิดมาก่อนนะ อืม ยังไม่มานะ ตอนนี้เราโดนไป สามพันแล้วนะครับ ว่าไหลไวแล้ว เพราะว่าเราสุ่มแพ็ค แพ็คละร้อยนะผม จังหวะนี้เปิดไปอีกนะ มาไหม มาสีทองมาหนึ่ง สีขาวมา อืม เป็นยังไง อืม โอเค มาอย่างนี้ถือว่าสวย สวย อะไรมาก็ดีหมดแหละ ตอนนี้นะ เพราะว่าเรายังไม่ครบสักอย่างนะครับ เปิดไปนะ จังหวะนี้นะครับ อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวอีกสิบแพ็คเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ ทุกคนปิดกันไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันได้นะ ผมก็ อยากรู้ว่าคนที่ปิดน้อยสุดกับปิดน้อยสุดอะ เอ้ยปิดน้อยน้อยสุดกับปิดเยอะสุดอะมันเรทเท่าไหร่นะครับ อืม น้อยสุดกับน้อยสุดบ้านอะไรนะครับ พูดผิด สี อืม สีขาวมานะ เราลุ้นเพื่อไม่ให้มัน อ่า เปิดทุกครั้งเนี่ยเราลุ้นให้ไม่มีแสงนะ แสงขึ้นคือไม่ดีอะ เพราะว่า มันไม่ได้วัตถุดิบนะครับ โอเค ตอนนี้ครบ ห้าพัน แล้ว เดี๋ยวผมจะไปดู ห้าพัน กว่าๆด้วยนะ ไม่ใช่ ห้าพัน เฉยๆ โอ้ยได้มาอย่างละ นี่เองอะ ยังไม่ได้ เดี๋ยวนะ แล้วเราได้เอสมาชิ้นหนึ่งเองใช่ไหม เดี๋ยวผมแลกมาก่อน ได้เอสมาหนึ่งชิ้นเองใช่ไหมนี่ นะครับ สุ่มไป ห้าพัน ได้เอสชิ้นเดียวเนี่ย ใช่ไหม ใช่ครับ ต้องหายแปดชิ้นน่ะ <laughs> เราจะปิดที่เท่าไหร่นี่ เราอะ ถ้าจะขนาดนี้นะครับ ไปต่อฮะ เราก็จำไว้แล้วว่าตอนนี้เราสุ่มไป ห้าพัน กว่า ยังไงก็ หกหมื่น เพชรอะ ไม่ปิดก็โหดร้ายเกินไปนะ โอเคครับ เรา ใกล้จะได้เอสที่สองแล้วนะ เราขาดสีทองอีกหนึ่งชิ้น โอเค ได้เอสที่สองแล้วนะ เอสที่สองมานะ แต่ว่าสีทองนี่คือยังออกยากอยู่ อืม เอสที่สองมานะ จังหวะนี้นะ เราไปต่อกันเลย อืม โอเค โอเค ขาดอีกสองชิ้นได้ เอส ที่สาม ว่ายังไงสีทอง เงียบไปแล้ว เงียบไปแล้วนะ เงียบไปแล้วนะครับ ไม่ออกเลยนะ จังหวะนี้คือสุ่มแบบถี่มาก อื้อหือ แสงขึ้นอย่างนี้ไม่ดีเลย เป็นยังไง ขาดสีทองอีกสองชิ้นจะได้ S ชิ้นที่สามนะ แต่ว่าเงียบมากตอนนี้นะครับ ส่งไปสองพันกว่าแล้ว ยังไม่ออกเลยครับ เป็นยังไง เหลือห้าหมื่นเจ็ด เงียบมากครับ ตอนนี้ไม่ออกสักสี สีฟ้ามา เอ้ย สี สีขาวมานะ สีขาวมาอีก แต่ว่าสีทองเงียบมาก มาหนึ่งนะ ขาดอีกหนึ่งเราจะได้ S สามชิ้น อืม จะบอกนะว่าหมื่นหนึ่งได้ S ได้ S สามชิ้น <laughs> อย่างนี้ได้สองหมื่นได้หกชิ้น สามหมื่นได้เก้าชิ้นป่ะนี่ <laughs> ต้องสามหมื่นเลยเหรอถึงจะปิดนี่ ไม่มานะ เอานี้ ยังนะ โอเค ได้สามชิ้นแล้ว ผมไปแลกก่อน ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ แลกนะครับ แลกไว้ก่อนนะ เผื่อเรา กดผิด ไม่อยากไปแลกทีเดียวด้วยแหละ เพราะว่ามันจะจะได้ไม่นานตอนท้ายคลิปเนี่ย โอเค โอเค ถือว่าเหลื่อมกันมาไม่เยอะนะ เหลื่อมกันมาแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ อืม ไม่แน่นะ โอเค เราได้มาสามชิ้นละ ขาดอีก หกชิ้นนะ อืม หมื่นละสามชิ้นเลยป่ะนี่นะ เพราะว่าผม หมดไปกับหมื่นแล้วอะนะครับ ที่ ส่งไปเมื่อกี้นี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เราได้ไอ้สีขาวเกินมาอยู่ ไม่แน่ หลังๆ ไอ้สีทองอาจจะออกดีก็ได้ ผมเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้ว อีกอันนึงใกล้ครบ แต่แบบสรุปอีกอันนึงครบก่อนนะ มา ตอนนี้เราหมดไปหมื่นหนึ่งแล้วนะครับ เลยมาสามชิ้น ล็อกสีทองผมเนี่ย ไม่มาเลย สีทองคือเงียบจริงนะ ตอนนี้ เกมาสองชิ้นถือว่าสวย เอช ชิ้นที่สี่จะมาหรือเปล่าจังหวะนี้ เอ๊ะ ขาดอีกสองชิ้นได้ เอช ชิ้นที่สี่แล้ว สีทองเริ่มมานะ เอ้าเต็ม ขายนะทุกคน มหัตกรรม จี เอส นะครับผม เอส เยอะมาก ขายไปอีก ต่อกันเลยนะ เงียบอยู่นะ อืม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังคงเป็นสีขาวอยู่ที่ออกบ่อย สีทองยังคงออกยาก มาอีกหนึ่งนะ ขาดอีกชิ้นหนึ่ง โอเค น่าจะได้สี่แล้วปะ โอเคครับ เราได้สี่ชิ้นแล้วตอนนี้นะ ได้มาก่อน แต่ว่าสีขาวนี่ <laughs> เกินมาเยอะแล้วเนี่ย อืม ต้องเร่งหน่อยละ สีทองต้องเร่งหน่อยละตอนนี้ นะครับ สีขาวนำไปไกลแล้ว ตอนนี้เหลื่อมกันเยอะจัด ไม่มาเนี่ย ยังไงฮะ เงียบ มาหนึ่งนะ ตอนนี้ได้สี่ชิ้นนะ ขาดอีก ห้าชิ้นนะครับ ในการตามหา S ตอนนี้ เราก็หมดไปแล้วหมื่นกว่านะ หมื่นสอง นะครับ หมื่นสองยังไม่ปิดนะ เรายังไม่มีวี่แววว่าจะปิดได้ง่ายเลยนะ ผมคิดว่าผมโดนเยอะแน่ๆแหละนะครับ ก็ทำใจไปแล้วนะ เพราะว่า อีเวนต์อย่างนี้มันก็ใช้เยอะอยู่แล้วนะครับ ผมก็เป็นคนที่ดวงซวยอยู่แล้วในการสุ่มจี้ แล้วเงียบนะครับ พูดเป็นลางไงก็ไม่รู้เนี่ย อ่า มาอีกหนึ่ง เงียบสงบสงัด ไม่มา มีแต่แสงนะ มีแต่แสง มีแต่แสงอีกแล้วจ้า เฮ้ย อย่างเงียบดี เคมาอยู่หนึ่งชิ้นก็ยังดีนะ อ่ะ อีกได้ไหมขอที่ทีหน่อย ตอนนี้แม้กระทั่งสีขาวก็ยังเงียบเลยนะ คน ตอนนี้เราเราโดนไปใกล้จะครบหมื่นห้าแล้วนะครับ หมื่นห้าไม่ปิดแน่ๆนะ โอเค สีขาวมาสองถือว่า เอ้ย สีทองมาสองถือว่าสวย สีขาวมาอีกสอง ยังไง โดนไปหมื่นห้าแล้วตอนนี้นะครับ หมื่นห้า หมื่นห้าพี่ว่าไง อืม ไม่ออก ออก ไอ้สีขาวไม่ออก แต่สีขาวก็เหลือไปเยอะแล้วนะ ไม่ต้องไปคิดมาก เราโฟกัสสีทองอย่างเดียวตอนนี้ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ที่นี่ต้องออก อื้อหือ ไม่มา ยังไง อีกสองคลิกเดี๋ยวผมจะออกไปดูก่อนนะ โอเค สีทองมาอยู่ ได้เพิ่มมาเท่าไหร่ อ่า ได้มาอีกชิ้นหนึ่งกับอีกสามชิ้นนะผม เอสชิ้นหนึ่งแล้วก็ทองอีกสามชิ้นที่ได้เพิ่มมา หมายความว่าตอนนี้เรา ได้เอสมาห้าชิ้นละ ขาดอีกสี่ชิ้นนะ นะครับ อีกสามชิ้นกับไอ้สีทองอีกสองชิ้นต้องคำนวณอย่างนี้ดีกว่าโอเคนะ ปั๊บแต่ว่าเราหมดไปแล้วหมื่นห้านะครับ ดูซิว่าจะเท่าไหร่นะ อืม ปั๊บยังยังเงียบอยู่ยังคงเงียบสงัด ไป ต่อกันเลย ยังไง เงียบนะครับตอนนี้คือสีทองไม่มีวี่แววว่าจะ ตามมาทันเลยนะโอเคขาดอีกชิ้นเดียวเราจะได้ เอสหกชิ้นนะ ว่ายังไงฮะ อืม แข็งทื่อ ไม่มีลดหย่อนมาให้เลยนะดอกนี้สุ่มไปนะครับ มีแต่เกลือทั้งนั้น เงียบเออมาแล้วอีกชิ้นหนึ่งเราได้หกชิ้นแล้วตอนนี้ นะครับ อ่าอีกหนึ่ง ยังไงอีกสี่ชิ้นได้เจ็ดชิ้น อ่าอีกสามชิ้นนะเรานับถอยหลังเลยตอนนี้ แต่ว่าเพชรเราก็ไหลเรื่อยๆ หนักจัด <laughs> บอกเลยเลยว่าหนักจัดนะครับ อ่ามาอีกสองเดี๋ยวว่าสวยอย่างนี้ โอเค เท่าไหร่แล้วนี่ ได้มาเพิ่มอีกสองชิ้นเป็นเจ็ดชิ้นแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับขาดอีกขาดเอสอีกสองชิ้นเท่ากับว่าเราต้องหาไอเนี่ยไอ ไอกีบสีทองเนี่ยนะครับอีกสิบชิ้นนะเราก็จะปิดกันแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ง่ายอะสิครับ ไม่ง่ายอย่างนั้นนะ ไปนะ ต่อกันเลยนะ อีกสิบชิ้นนับถอยหลังเลยนะ ตอนนี้เราหมดไปก็ ประมาณ หมื่นแปดแล้วนะทุกคนตอนนี้ บอกได้เลยว่าเจ็บ นะครับหนึ่งขาดอีกเก้าชิ้นสองขาดอีกแปดชิ้นนับถอยหลังนะตอนนี้ ที่เราจะได้ครอบครอง แปดแล้วนะเหลือแปดแล้วตอนนี้นะ ยังไงเจ็ดแล้วนะครับผม หกไหมยังไม่หกนะครับเจ็ดแล้วตอนนี้ หกห้าโอเคสวย ห้านะครับ สี่ไหมยังไม่สี่ ยังไม่สี่นะใกล้จะสองหมื่นแล้วนะ อืม ใกล้จะสี่แล้วแต่ยังไม่สี่ สี่หรือยังยัง <laughs> โอ้โห สีสีขาวครบไปก่อนแล้วอะยังนะสีขาวมาแต่เกินแล้วเนี่ย ตอนนี้สองหมื่นแล้วสี่แล้วโอเค สามยังไม่สามยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ ยังไม่สามนะยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่นะครับ สามยังยังนะ สามแล้วโอเค สองยัง ยังยัง ยังนะครับ ไง สองยังยังไม่สองเออสองแล้ว หนึ่ง หนึ่งหนึ่งก็ยังอ่ะยังยังยังเดี๋ยวออกไปดูก่อนนะว่า ตามที่คำนวณไว้โอเคขาดอีกสองชิ้น จริงๆอย่างนี้เขาว่า มาแล้วตอนนี้เราก็หมดไป สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ปิดนะ ยังไง ยังไงไม่มายังไง อืมขาดอีกแค่สองชิ้นเองอาจจะลากยาวไปไหนพี่ชาย สองชิ้นเอง สองชิ้นเอง สองชิ้นไม่มาอีกโอ้โห โหเงียบจัด ไม่มีวี่แววว่าจะปิด เพชรไหลไปเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือ โอเคเหลือหนึ่งชิ้นแล้ว ชิ้นสุดท้ายโอ้โห ยังคงไม่มาอยู่นะทุกคน ยังคงเงียบสงัดและปิดยากจัดผมบอกเลย <laughs> ใครมีเพชรไม่ถึงไม่ถึงสามหมื่นนี่จะไปหาสุ่มนะจริงๆเดี๋ยว ร้องนะไม่ปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยนะ ไม่ปิดขึ้นมานี่คือร้องจริงเพราะว่าเสียเพชรเยอะนะครับไม่ได้ของอีกโอเคปิดแล้ว เราโดนไปทั้งหมดนี่ ตอนแรกมีอยู่หกหมื่นห้าใช่ไหมเท่ากับว่าเราปิดไปทั้งหมดหืม สองหมื่น ประมาณประมาณสองหมื่นสามอ่ะตีไปประมาณนั้นอ่ะสองหมื่นสามนะครับในการปิดจี้ชิ้นนี้นะ โอ้โห หนัก นะครับ เป็นจี้ข้างล่างที่ปิดแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผมเคยเล่นมาแล้วและไอ้สีขาวนี่เกินมาอย่างเยอะ ใครขาดแคลนสีสีสีขาวนี่บอกผมได้นะผมมีให้นะ ถ้าโยกให้ได้คงโยกให้แล้วนะครับ สีทองไม่ไม่ค่อยออก จนลากยาวมาถึงสองหมื่นสามได้นะครับ หนักเลยนะครับโอเคเราแลกเอฟไปก่อนนะครับ ก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยราคา สองหมื่นสามร้อย เพชรประมาณนั้นตีไปกลมๆแล้วกันจะถึงไม่ถึงไม่รู้แต่ว่าอยู่ในเรทประมาณนี้แหละ อืมนะครับ แล้วก็แลกมาอีก ปั๊บ โอเคจี้ผีเสื้อได้มา เรียบร้อยไปแล้วนะได้ไปแล้วนะครับผมก็ นี่นะ แต่เราก็จะ อัพเลยแล้วกัน นะครับไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลา ก็ทุกคนปิดกันเท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์กันได้แล้วกันผมสุ่มใช้เวลาไปเกือบยี่สิบนาทีนะในการปิดจี้ชิ้นนี้ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็เป็น จี้ข้างหลังที่แพงมากๆนะเพราะว่ามันใช้ X ทั้งหมดเก้าชิ้นเลยนะครับใครที่ปิดน้อยแบบ ไม่ถึงหมื่นอ่ะคอมเมนต์แบบเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น อ่าเป็นการขิงนะผมให้เราได้แบบ ปลอบใจกันเองสักนิดนึงแล้วกันอย่างน้อยก็มีคนปิดน้อยนะไม่ได้โดนเยอะทุกคนหรือถ้าเกิดว่าใครปิดเยอะแบบว่าอ่าสี่หมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ได้นะส่วนตัวผมปิดไปสองหมื่นสามพันถือว่าอยู่ในเรทที่ว่า ไม่ไม่เยอะหรอกนะครับแต่ก็ไม่น้อยเพราะว่ามันก็ใช้เก้าชิ้นไงที่มันจะปิดเท่านี้ก็ถือว่าไม่แปลกนะครับแต่มันก็ไม่ควรจะถึงสองหมื่นนะที่จริง สักหมื่นห้าอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมโอเคนะแต่นี้มันของสองหมื่นไง แต่ก็ยังดีที่ปิดมาได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครสุ่ม อ่าเป็นรายต่อไปนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับผมก็ปิดไปในราคา สองหมื่นสามพัน เพชรนะครับก็หวังว่าทุกคนที่ทำเว้นเนี่ยจะปิดน้อยกว่าผมนะแล้วก็ขอให้ปิดกันแบบ น้อยๆทุกคนนะอืมสำหรับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะใครที่ทำเว้นก็ย้ำอีกครั้งว่าขอให้โชคดีถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ ในภายคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปละ